สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำในส่วนของตัว WPS Office PC Level หรือว่าการใช้งานในส่วนของตัว Office Version PC บนแท็บเล็ต HUAWEI นั่นเองนะครับโดยตัวนี้ครับปัญหาที่หลายคนอาจจะเจออยู่นั่นก็คือในเรื่องของตัวการพิมพ์นะครับผมยกตัวอย่างเช่น พิมพ์ขอไข่ก็ได้นะครับหรือว่าชอช้างก็ได้เนี่ยพิมพ์ขอไข่ชอช้าง หรือว่าในส่วนของตัวแถวบนสุดของตัวคีย์บอร์ด แล้วมันเพี้ยน อย่างตอนนี้ผมกดตัวชอช้างกับขอไข่อยู่มันเป็นจอจานอย่างเดียวเลยนะครับวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นทำอย่างไรกันบ้างนะครับเบื้องต้นแนะนำนะครับให้เราไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับไปที่การตั้งค่าตัวเครื่องก่อนนะครับผมเลื่อนตัวนี้ก่อนนะฮะ ตั้งค่าตัวเครื่องเลือกที่ในส่วนของตัวระบบและการอัปเดต และก็ไปที่ภาษาและแป้นพิมพ์นะฮะในส่วนของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยหลายคนอาจจะลงเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงคีย์บอร์ดที่ทุกคนนิยมใช้กันก็คือ Gboard ผมแนะนำว่าให้เราปิดให้หมด ให้เหลือเจ้าตัวคีย์บอร์ดของ Microsoft Swift Key นะครับคีย์บอร์ด Microsoft Swift Key ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ใช้งานในส่วนตัวการเปลี่ยนภาษาต่างๆ แล้วก็เพี้ยนน้อยที่สุดนั่นเองนะครับหรือว่าใครจะใช้ Gboard ก็ตามแต่ละที่เราสะดวกเลย แต่ปัญหาก็คือว่าใช้ Gboard บางทีเนี่ยมันกดเปลี่ยนภาษาแล้วภาษาไม่เปลี่ยนนั่นเองนะครับให้เราใช้ตัว Microsoft Swift Key อันนี้จะดีที่ผมทดสอบมาค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วนะครับเมื่อเราเลือกตัวคีย์บอร์ดเป็น Microsoft Swift Key เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาให้เรากดในส่วนของตัวที่แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดของเรานะครับกดตัว Ctrl บวกตัว Shift นะครับกด Ctrl ค้างไว้ และกดตัว Shift 1ครั้ง แล้วเรามาพิมพ์ตัวใหม่ ตอนนี้ผมกดชอช้างนะครับ นี่ตรงแล้วนะครับชอช้างตรงแล้ว อันนี้คือในเรื่องของตัวปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ให้เราไปเลือกเจ้าตัวคีย์บอร์ดเป็น Microsoft Swift Key 2 ให้กด Ctrl ค้างไว้บวกตัว Shift 1 ครั้ง แล้วก็ปล่อยนะครับ แต่ว่าถ้าใครกด Ctrl Shift อีกครั้งหนึ่งตัวอักษรก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม จะเพี้ยนเหมือนเดิม รวมถึงไม่ใช่แค่ตัวอักษรมันเพี้ยนอย่างเดียวนะครับ เวลาเรากดเปลี่ยนภาษา ตอนนี้หน้าจอขึ้นเป็นภาษาอังกฤษแล้วใช่ไหมครับเวลาพิมพ์ปุ๊บ อ้าว ยังเป็นภาษาไทยอยู่ กดอีกทีหนึ่ง อันนี้ภาษาไทยแล้วภาษาไทยปกติ กดอีกทีหนึ่งภาษาอังกฤษไม่เปลี่ยนภาษาอังกฤษ อันนี้คืออันเดียวกันเลย หลักการเดียวกันเลยนะครับ ตัวแถวบนนะครับ พิมพ์ชอช้าง พิมพ์ขอไข่เป็นจอจาน หรือกดเปลี่ยนภาษาไม่ได้ ให้กด Ctrl บวก Shift 1ครั้งผมกดเรียบร้อยแล้ว มาดูกันครับ อันนี้เป็น ภาษาอังกฤษเนี่ยครับภาษาอังกฤษปกติแล้ว วิธีการแก้ปัญหาเท่านี้เองนะครับ 1 เลือก Microsoft Swift Key 2 ในส่วนของตัวเช็คว่าเรากด Ctrl Shift แล้วก็พิมพ์ดูอีกครั้งหนึ่งมันตรงหรือไม่นะครับ อาการที่เจอก็คือว่าเปลี่ยนภาษาไม่ได้นะครับ กับตัวแถวบนชอช้างขอไข่พิมพ์แล้วเพี้ยนไม่ตรงเป็นจอจานหรือเป็นตัวอื่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังแก้ปัญหาข้างต้นแล้วยังไม่ได้ อาจจะไปตั้งค่าเพิ่มเติมที่ตัวคีย์บอร์ดอีกนิดหนึ่งนะครับ ไปที่ตัวระบบและการอัปเดตภาษาและแป้นพิมพ์ แล้วก็แต่ที่ Microsoft Swift Key ด้านหลังนะฮะไปที่ภาษาให้เราเลือกในส่วนของตัว คีย์บอร์ดนะครับแต่ถ้าแตะหนึ่งครั้งไม่ขึ้นแตะอีกครั้งหนึ่งนะครับให้มันขึ้นในส่วนของตัวคีย์บอร์ดแบบนี้มาให้เลือกตัวไทยต้นแบบก็ได้นะครับถ้าใครใช้ตัวเกตมณีแล้วพิมพ์เพี้ยนลองเลือกเป็นต้นแบบก็ได้นะครับอันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับใครที่เปลี่ยนภาษา ไม่ได้กับตัวพิมพ์ในส่วนของตัวขอไข่ชอช้างเป็นจอจานให้แก้ตามนี้นั่นเองนะครับ